เราแต่ก่อนไม่เคยทราบ ว่าเทวดาก็ตายเป็นเทวดาทุกชั้นตายเป็นหมดเลย แก่เจ็บตาย เทวดาตายเนี่ยจะมีอาการยังไงพระเจ้าบอกมีอาการห้า ผิวพรรณจะเศร้าหมองเสื้อผ้าอาภรณ์จะเศร้าหมองดอกไม้จะเหี่ยวเฉา นะเหงื่อจะไหลออกจากรักแร้เทวดาจะไม่ยินดีในที่ประอาจของตน เทวดารู้แล้วว่าตัวเองจะตายแล้ว เทวดาคนอื่นก็รู้ เวลาเทวดาคนอื่นเห็นเทวดาคนนี้ใกล้จะตายจะเข้ามาเยี่ยม กล่าวคำปลอบโยนว่า ขอท่านจงไปสู่สุคติ ขอให้ท่านได้ลาภขอให้ท่านตั้งมั่นในลาภที่ได้ดีแล้ว ภิกขุก็เลยสงสัยอะไรเป็นสุคติของเทวดาอีกมันก็สูงสุดๆแล้วนะเทวดาเนี่ย พระศาสดาบอกว่า โยมว่าอะไรเป็นสุคติของเทวดา นึกออกไหม พระศาสดาบอกว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละคือส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดา เทวดาอยากเกิดเป็นมนุษย์ นะนี่พระศาสดาบัญญัติได้เลยนะ ยอมนะยอมมาเป็นมะเร็งยอมมาป่วยยอมมาเจ็บเนี่ยนะ แต่คุ้มค่ากว่า นะ เพราะว่า มนุษย์นั้นดีกว่าเทวดาอยู่3อย่าง 1. มีความกล้าหาญมีสติ มีการประพฤติพรหมจรรย์ที่เยี่ยมยอด100 ปีได้เป็นอรหันต์ได้ แต่เทวดานั้นไม่ทัน เพราะ100 ปีของมนุษย์เท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่งของเทวดาชั้นดาวดึงส์ เทวดาผ่านไปวันเดียวนะ มนุษย์ผ่านไป100 ปีแต่เทวดายังไม่ได้อะไรเลยมนุษย์บรรลุธรรมไปแล้ว นะ นั้นเทวดาอยากเกิดเป็นมนุษย์ และเทวดาไหว้ใคร ท้าวสักกะเทวราชไหว้ใคร ปรากฏว่าหนักเข้าไปอีกท้าวสักกะเทวราชจอมแห่งเทวดาไหว้มนุษย์อีกนะ มาตลีเทพบุตรเห็นท้าวสักกะเทวราชเดินลงมาจากเวชยันตปราสาทผู้เจ้าเล่าให้ภิกขุฟัง ก็เลยสงสัยเห็นท้าวสักกะประนมมือไหว้ไปทุกทิศเลย ก็เลยถามว่าท้าวสักกะไหว้ใคร ท้าวสักกะบอกว่าไหว้มนุษย์ผู้มีศีล นะ ไหว้นักบวชผู้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ ไหว้อุบาสกผู้เลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรม ไหว้พระเสขะไหว้พระพุทธเจ้า นะ เห็นนะ น่าสนใจตรงอุบาสกผู้เลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรม คำว่าอุบาสกหมายถึงผู้มีศีลห้าหรือมีอุโบสถ8ประการ และเขาเลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรมคือปฏิบัติหน้าที่ของภรรยาอย่างถูกต้องตามทิศ6นะเทวดาจะไหว้ และมนุษย์ที่มีศีลเทวดาไหว้แม้แต่ท้าวสักกะก็ไหว้นะเห็นนะ เราจะเห็นว่ามนุษย์เราไม่ธรรมดาเป็นสุคติของเทวดาเทวดาอยากมาเกิดนะ นั้น ให้เราได้ความรู้ไว้ ว่าเทวดาเป็นอย่างนี้นะ เขา ก็เลยถามต่อภิกขุถามต่อว่าแล้วอะไรคือการได้ลาภ นะ พระศาสดาบอกว่าการได้ลาภหมายถึง การได้มามีศรัทธาในคำสอนของตถาคตที่ประกาศไว้ดีแล้ว นี้คือส่วนแห่งการได้ลาภ คือเขาปรารถนาอยากว่าพอมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยอยากให้มีศรัทธาในคำของสอนของพระพุทธเจ้า อยากเกิดเป็นมนุษย์และอยากศรัทธาคำสอนพระพุทธเจ้า และข้อที่สามเขาขอว่า ขอให้ ศรัทธาเขาเนี่ยลาภของเขาเนี่ยประดิษฐานด้วยดีตั้งมั่นด้วยดีในลาภที่ได้ดีแล้วคืออะไร พุทธเจ้าบอกว่าคือการที่จะไม่มีสมณะคือนักบวชพราหมณ์เทพมารพรหม หรือใครๆในโลกชักจูงศรัทธาเขาออกไปจากพระพุทธเจ้าได้ ดังนั้นหลายๆคนอาจจะเพิ่งตายจากเทวดา ขอให้ความสำเร็จนี้สำเร็จแก่โยมเถิด3ข้อนะ <laughs> นะตอนนี้โยมได้เป็นมนุษย์แล้ว โยมศรัทธาคำสอนในพุทธเจ้าแล้ว แล้วอย่าให้ใครดึงศรัทธาของโยมออกไปจาก พระพุทธเจ้าได้ นะ